สบายดีพี่น้องป้องปาย
นี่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 โต้นี่นี่
มีผ้าซับปื้อมากินหนึ่ง
กระหอกกระแตมานี่
อืม
ไก่ง่วงอยู่แล้วเจ๊มันขายไก่ง่วงกินมานี่หาโต้เด้อพี่น้อง
พาซับปื้อมากินของป่าของดง
ตัวอะไรละเอ่ยก็เคยกินแบบนี้มาก่อน
เคยอยู่บ่
ตัวยังหันปื้อ
พี่น้องเคยกินอยู่บ่นี่พี่น้องกระหอกด้วยพี่น้องแล้วมันเป็นคล้ายๆกับบางแต่แซ่บๆเพราะได้ว่าเคยกินเลยแม่นมาโดดเด้อนี่เด้อ
ย่างไปแถวทงหน้าคุณเลยไปแถวทงหน้าคุณย่างไอ้คุณทายแท้น่ะ
อืมเดี๋ยวใส่กระเดิดมาเด้อไม่เชิญมาหนูก็ได้เนาะแต่มันเป็นหนูพี่น้อง
หนู
เคยกินอยู่บ่หนูฮะ
โนคุ้ยวะนี่
หนูนา
เคยกินอยู่บ่หนูผูกหรือว่าจะกินหนูตายดีกว่า
ไม่ตาย
เฮ้ยแม่มึง
หาต้องขนาดตัวเลยมันคือมันคือตัวใหญ่แต่ทำไมใช่ไหม
เอา
ธรรมดามันตัวหน่อยแต่มันบอก
ตัววางตัววาง ตัววางบ่
เอาแหลกหรือบ่แหลก
เทินก็ห่อ
บ่แหลกก็ได้บ่
เอาหอกเนาะ
ก็ก็ห่อมันคือตัวใหญ่แต่เนาะเห็นเนาะใหญ่ดีดอก
น่าแต่แล้วเนาะเห็นเนาะ
นี่มันนี่พาสาวปือมากินของป่าของดง
กินไม่บาง
ไปได้ประมาณนี้แหละ
อิหยังนี่ปือโอ้
ขายังนี่เฮ้ยขาไก่ไก่ยังคือว่าขายากจังกระดอก
ไก่ง่วง
ไก่ไม่ใช่ไก่งวงไก่ไปเลยอีนี้ไม่รู้จักอะไรเลย ไก่บนจะเคลื่อนใจห่างกันไปเลยนี่ไก่ง่วง
อืมไก่ง่วงคือมึงหั่นแหละ
แบบกูได้โด
ไก่ง่วงโอ้ย
แม่เคยกินจะบอกอบไก่ไต่น้ำนี่แม่
ต้มไก่ใส่นะ
อิหยังอบไก่แต่น่ะ
พี่น้องเอ้ยไก่ง่วงมีแต่สื่นตอนบางไงบางไงเพิ่นมาอบไต่น้ำเพิ่นว่าอบไก่ไต่น้ำอืมเป็นตะกินเนาะให้เนาะบ่ทันสุกเนาะนี่บ่ทันมีสีมีสันนี่
มันยังดิบอยู่
อืมมันสุกสิเป็นจั่งใดเนาะ
จั่งใดถ้ามันสุก
รสชาติสิซ้ำนะพี่น้องเอ้ยบอกว่าอยู่โปะไว้ก่อนแม่นเด้อดูอยู่โดดเด้อ
เอาจะก็เปลี่ยนมาสิเอาไหมเปลี่ยนไหมโอ้ยจะใส่บุเพื่อ
นี่อะไรสิ เป็นค่ะ
จักเจ็บปื้อบ่จิปิ้ง
โอเค
ฮะแมน
โนบ่นี่ ตัวบางเนาะ
ตัวบางตัวนี่
ตัวกระหอกอีห่ามึง
จะเอานี่ใส่ข้างในเดียวจะหอมเขาวะ
แม่นยังหอม
เด็กอันขีบนี่โยเจ้าเขามาให้
เด้อเด้อเด้อ
อืมจะแซ่บเลย
ตาแซ่บ
แซ่บเวอร์พี่น้องแซ่บเวอร์
ทานใช่อีกบ่
กินน้ำซ่านะจะมาตายอย่างน้อย
ครัวเจตุก
เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เจ้เพิ่นพามากินอยู่แถวทงไฮทงหน้า
ยังมาเนี่ยเพิ่นเรียนเขาโบสตามคือตาม
เฮ็ดหยังหั้น?
สิตำบ่
ตำบักแตงกินกับสิตำให้กินอยู่จังหน่อยปอกกับอันนั้นมันกันน้อยหนึ่ง
กินข้าวแล้วสิพาเจ๊ตุ๊กไปเล่นน้ำไร่นา
อันนี้ไปไปอันนั้นหาจับกบจับเขียดมานี่จับปูมากินก่อนมันได้กินมาหลายสิบปีเลยตั้งแต่ไปอยู่ว่างมานี่
ว่างหยัง
ว่างเย็นพุ่นเลย จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำเนี่ยสิพาไปจ้า
ไก่สุกแล้ว ไก่สุกแล้ว
อบไก่ที่เฮ้ย
มื้อนี้เพิ่นมีปลาเพี้ยนำ
มีนี่อบไก่
มีปลาเพี้ยเพิ่นสิซอยเพิ่นปลาปลา
ไก่นี่แม่
ปลาเพี้ยน้ำของ
หอมหอมหอมื
อ ม
หอมแบบ
เขาจะจะลวกป้าเขาจะไปอาบน้ำข้าวเดียว
โอ้โดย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 ได้ได้ได้
นี่นี่อบไก่เพิ่น
แสบแสบแสบมาเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่สิสุกแล้วนี่
ไก่ง่วงนะนี่
ไก่งวงนะ
ไก่ง่วง
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว เจ๊ปือเฮ็ดสุกแล้ว ปื๊อ
สบายดีพี่น้อง FC ทั้งหลายสบายดี
อิหยังนี่ ปิ้งปลา
อันนี้ปิ้งปลา
ปิ้งปลาทาปลาแดก
ปิ้งปลาน้ำคองพี่น้อง สูตรสาวปึอทาปลาแดกเน้นปลาแดกต้องมีบักพริกมีกระเทียมแล้วก็ใส่ปลาแดกนำจั่งหอม มีความเป็นลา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 วนำจั่งหอมจั่งแซ่บพี่น้อง
อันนี้ปิ้งหนูสิสุกแล้วเนาะ
อันนี้ปิ้งบางมันปิ้งหนูเฮ้ย
ปิ้ง ปิ้งหนูสิสุก
ปิ้งบางปิ้งบางแซ่บแท้แซ่บว่า
ข้าวเหนียวก็ทั้งนึ่งพี่น้องยังบ่ทันสุก
จะเข้าตักเลยได้นี่
อืม แซ่บแซ่บ.